ค่ะ และสำหรับความหมายของโลจิสติกส์นะคะ มาจากภาษากรีกค่ะ แปลว่าศิลปะในการคำนวณนะคะ ในสมัยโบราณและสมัยปัจจุบันค่ะ มีการกล่าวถึงการส่งกำลังบำรุงทางทหาร และการประสบชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ในสงคราม โดยอาศัยความเข้มแข็งหรือความอ่อนแอของสมรรถนะในเชิงโลจิสติกส์ โลจิสติกส์ค่ะ นิยามทางการทหารนะคะ หมายถึงศาสตร์ในการวางแผนและการจัดการการเคลื่อนย้าย และการบำรุงกองกำลัง ซึ่งดำเนินงานนะคะ ประกอบไปด้วยการออกแบบ การพัฒนา การเก็บรักษา การเคลื่อนย้าย การกระจาย การบำรุงรักษา การขนถ่าย และการครอบคลุมวัตถุ และการให้สวัสดิการด้านสุขภาพแก่บุคลากร การก่อสร้าง การบำรุงรักษา การดำเนินงาน และการควบคุมสิ่งก่อสร้างต่างๆ รวมถึงการให้บริการด้านต่างๆ ค่ะ จัดการโลจิสติกส์เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ supply chain เพื่อช่วยในการวางแผน การสนับสนุน การควบคุมการไหลของวัตถุดิบและสินค้าให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และการเก็บรักษาสินค้าหรือบริการ และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลจากจุดเริ่มต้น ไปสู่จุดสุดท้าย เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านั่นเองค่ะ การจัดการโลจิสติกส์นะคะ เป็นการวางตำแหน่งทรัพยากรโดยสัมพันธ์กับเวลา และยังหมายถึงการจัดการกระบวนการการเคลื่อนย้าย และการจัดเก็บสินค้า วัตถุดิบกำเนิดจนถึงผู้บริโภคสินค้าสุดท้าย สำหรับความหมายของ supply chain นะคะ หรือโซ่อุปทาน ห่วงโซ่อุปทาน เป็นการจัดลำดับของกระบวนการทั้งหมดที่มีค่ะ ตั้งแต่ต้นทางนะคะ ไปจนถึงปลายทาง หรือเรียกว่าต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำค่ะ และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะคะ โดยกระบวนการทั้งหมดค่ะ จะต้องจัดระบบให้ประสานกันนะคะ อย่างคล่องตัว เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดค่ะ ค่ะสำหรับโซ่อุปทานนะคะ หรือว่า supply chain นะคะจากที่นักศึกษาได้เห็นรูปนะคะ เห็นสังเกตไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสอดคล้องกันเหมือนที่ครูได้เคยอธิบายไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ในคาบแรกที่เราเจอกันค่ะ โซ่อุปทานนะคะ จะมีจุดกำเนิดเริ่มต้นนะคะ จากเสาไฟเห็นไหมที่เขียนว่า raw material หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัตถุดิบค่ะ ตัวนั้นนะคะเป็นจุดเริ่มต้น และท้ายสุดจะเป็น customer นะคะ หรือว่าลูกค้าค่ะ โดยจุดเริ่มต้นถึงท้ายสุดนะคะ จะต้องทำงานไปอย่างสะดวก และรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ มาจาก raw material หลังจากนั้นจะเป็น supplier ค่ะที่รับช่วงต่อ supplier ก็คือผู้ขายปัจจัยการผลิตค่ะนำวัตถุดิบมาแล้วก็ส่งมอบวัตถุดิบนะคะ เข้าสู่โรงงานนะคะ หรือ manufacturing นะคะ ที่นักศึกษาเห็นเห็นไหมเห็นรูปโรงงานปะนั่นแหละคือ supplier ค่ะ ส่งมอบวัตถุดิบนะคะ ป้อนเข้าสู่โรงงาน เพื่อทำการแปรรูปนะคะ ให้วัตถุดิบกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูป และทำการนะคะ distribution หรือว่ากระจายสินค้าส่งต่อไปที่ customer นะคะ ก็คือและส่งกลับไปนะคะ ยันผู้บริโภคหรือว่า consumer ค่ะ และนั่นคือที่มาของคำว่าโซ่อุปทานค่ะ ทุกอย่างจะต้องเชื่อมโยงนะคะ และทำงานเป็นไปด้วยกันค่ะ หากอันใดอันนึงเกิดสะดุดก็เปรียบเสมือนโซ่ที่ข้อหลุดนะคะ อันอื่นมันก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้ เมื่อเกิดปัญหาหนึ่งจุดจะส่งผลกระทบไปทั้งโซ่อุปทานค่ะ เช่น ผู้ขายปัจจัยการผลิต ส่งมอบวัตถุดิบให้โรงงานไม่ทัน ผลกระทบเกิดกับใครบ้างคะ อันนี้คือคำถามนะคะ ในข้อที่ 2 นักศึกษาจะต้องตอบคำถามนี้นะคะ ลงในแบบฝึกหัดข้อที่ 2 ค่ะ และเมื่อเกิดปัญหาตรงนี้แล้ว ผลกระทบเกิดกับใครแล้ว เราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไง หากซัพพลายเออร์นะคะ ส่งวัตถุดิบให้โรงงานไม่ทัน โรงงานจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้คือคำถามข้อที่ 3 ค่ะสำหรับบทนี้นะคะ ครูขอฝากคำถามไว้ค่ะ อยู่ที่ 3 คำถามให้นักศึกษานะคะทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ และส่งในงานมอบหมายสำหรับสัปดาห์ที่ 2 นี้นะคะ สวัสดีค่ะ